เมื่อพูดถึงวัคซีน COVID-19 กับเด็กๆ เชื่อว่าผู้ปกครองคงมีความกังวลและข้อสงสัยมากมาย รายการ Happy Health by BDMS จะมาไขข้อข้องใจให้ฟังกันครับ คำถามแรกคงไม่พ้นความกังวลเรื่องที่ว่าเด็กๆควรฉีดวัคซีน COVID-19 หรือไม่ ควรฉีดครับ ถ้าบุตรหลานของท่านอายุ 12 ปีขึ้นไป สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาแห่งสหรัฐอเมริกา FDA และศูนย์ควบคุมโรคแห่งสหรัฐอเมริกา CDC อนุญาตให้ใช้วัคซีนหลายตัว ซึ่งผ่านการตรวจสอบข้อมูลการทดลองทางคลินิกว่าปลอดภัย และมีประสิทธิภาพ โดย vaccine pfizer ได้รับอนุญาตให้ใช้ในเด็กอายุ 12-15 ปีครับ คำถามต่อมาในเมื่อฉีดได้เราจะตัดสินใจให้ลูกฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 หรือไม่ เด็กๆควรฉีดวัคซีนครับ ผู้เชี่ยวชาญหลายที่รวมถึงที่จอห์นส์ฮอปกินส์เชื่อว่ามีประโยชน์ดังนี้ครับ 1. วัคซีนช่วยป้องกันไม่ให้เด็กติดเชื้อโควิด -19 หรือถ้าติดเชื้ออาการก็จะไม่รุนแรง 2. วัคซีนช่วยป้องกันชุมชนและสังคม หรือลดการแพร่กระจายของโควิด -19 ไปยังผู้อื่น โดยเฉพาะสมาชิกในครอบครัวและเพื่อนๆ ตลอดจนชุมชนเราอีกด้วยครับ 3. การฉีดวัคซีน COVID-19 ยังช่วยหยุดการกลายพันธุ์ได้ โดยเฉพาะควรรับวัคซีนให้ครบทั้ง 2 เข็ม เพราะหากไม่ได้รับวัคซีนครั้งที่ 2 จะทำให้มีโอกาสกลายพันธุ์ของไวรัสเป็นสายพันธุ์ใหม่ ซึ่งจะเป็นอันตรายมากยิ่งขึ้น และอีกหนึ่งคำถามคือ ฉีดวัคซีน COVID-19 จะมีผลข้างเคียงในเด็กอย่างไรบ้าง ส่วนมากเป็นผลข้างเคียงที่ไม่รุนแรงครับ เช่น เจ็บตรงบริเวณที่ฉีด รู้สึกอ่อนเพลีย ปวดหัว ปวดเมื่อยตามกล้ามเนื้อหรือข้อต่อ จนถึงการมีไข้และหนาวสั่นได้ แต่ผลข้างเคียงเหล่านี้จะเกิดขึ้นชั่วคราว แล้วจะหายไปภายใน 48 ชั่วโมงครับ หลังจากรับวัคซีนแล้ว เด็กๆก็ควรต้องสวมหน้ากากอนามัย เว้นระยะห่างทางสังคมอยู่นะครับ เป้าหมายสำคัญของการฉีดวัคซีน ก็เพื่อให้มั่นใจได้ว่าเด็กๆจะกลับไปเรียนหนังสือ เล่นกีฬา และทำกิจกรรมต่างๆ ได้ในอนาคตนะครับ BDMS และโรงพยาบาลในเครือ ขอเป็นกำลังใจให้ผู้ปกครองและบุตรหลานของท่าน เราจะผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันครับ